บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
ยา3กลุ่มเปราะบางเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นผู้สูงอายุผู้พิการแล้วก็เงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดนะคะวันนี้ค่ะในการรับสิทธิ์เป็นอย่างไรเป็นแบบไหนทำไมจะต้องเลื่อนจ่ายให้เร็วขึ้นและมีการประกาศออกมาแล้วนะคะในส่วนของการรับเงินครั้งนี้เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีใครบ้างได้รับสิทธิ์เมื่อไหร่อย่างไรเดี๋ยวเราไปติดตามและนอกจากนี้ค่ะในการปรับเพิ่มสวัสดิการอย่างเช่นบำนาญถ้วนหน้า 1,000 บาทในกลุ่มผู้สูงอายุผู้พิการล่าสุดคุณวราวุฒิศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์แจ้งชัดได้เมื่อไหร่ได้วันไหนติดตามกันเลยรวมไปถึงหลายคนรอคอยว่าสรุปแล้วจะได้รับไหมบำนาญถ้วนหน้า 3,000 บาทชัดเจนจากทางกระทรวงพม.ติดตามกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศเอาละค่ะอัปเดตตารางการจ่ายเงินนะคะในเดือนพฤษภาคมสำหรับการจ่ายเงินเยียวยา3กลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นกลุ่มแรกค่ะเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด600บาทโอนตรงเข้าบัญชีผู้ปกครองที่ได้รับสิทธิ์มีการประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะคะเนื่องจากว่ากรมกิจการเด็กค่ะวันที่9พฤษภาคมตรงกับวันพืชมงคลแล้วก็เป็นวันหยุดราชการจึงต้องเลื่อนจ่ายเงินให้มาเป็นวันที่8พฤษภาคม 2568 เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนะคะถึงแม้ว่าทางธนาคารจะไม่ได้หยุดหรือว่ายังคงทำการอยู่แต่ว่าการจ่ายเงินในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดก็เลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชมตามมาด้วยกลุ่มผู้พิการนะคะยังคงได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนการจ่ายเงินเบี้ยผู้พิการแบ่งออกเป็น2กลุ่มอายุต่ำกว่า18ปีรับอยู่ที่ 1,000 บาทอายุ18ปีขึ้นไปรับอยู่ที่800บาทแต่ถ้าท่านเป็นผู้พิการที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนด้วยก็จะได้รับเพิ่มอยู่ที่ 1,000 บาทแล้วก็ในส่วนของการจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุค่ะยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามปกตินะคะ600ถึง 1,000 บาทตามเกณฑ์อายุแบบขั้นบันได60ปีถึง69ปีรับอยู่ที่600บาท70ปีถึง79ปีรับอยู่ที่700บาท80ปีถึง89ปีรับอยู่ที่800บาท90ปีขึ้นไปรับอยู่ที่ 1,000 บาทนั่นเองค่ะคุณผู้ชมและนอกจากนี้หลายคนรอคอยติดตามการจ่ายเงินสวัสดิการแบบบำนาญถ้วนหน้าทุกช่วงวัยในกลุ่มผู้สูงอายุและก็ผู้พิการล่าสุดคุณวราวุฒิศิลปอาชาออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ว่าได้เมื่อไหร่ได้อย่างไรและเตรียมเสนอเข้าที่ประชุมครม.แล้วหรือยังรวมไปถึงความคืบหน้าในการจ่ายเงินสวัสดิการแบบถ้วนหน้านะคะให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุจะได้ไหมเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
คือโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับโอ้ยอย่าว่าแต่ 3,000 เลย ผมอยากให้คนละหมื่นด้วยซ้ำไป เพราะว่าสถานการณ์เศรษฐกิจวันนี้เงินทุกบาททุกสตางค์ล้วนแล้วแต่จะช่วยบรรเทาภาระพี่น้องประชาชนได้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าเราอย่าคิดแต่รายจ่ายอย่างเดียว ต้องคิดถึงรายได้ของภาครัฐด้วยเช่นกัน เอาว่าที่กระทรวงพม.ของเราเนี่ยส่งให้กับทางครม.ในขณะนี้ คือเป็นโครงการที่ให้เงินของผู้สูงอายุเนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้านะครับ ปัจจุบันเนี่ยเรา มีเงินเบี้ยผู้สูงอายุเนี่ยเป็นขั้นบันได600 700 800 1,000 บาทนะครับที่ยังไม่ถ้วนหน้าเนี่ยใช้เงินเกือบแสนล้านแล้ว นะครับถ้าหากว่าเป็นเงิน 1,000 บาทตามที่กระทรวงพม.ชงขึ้นไปใหม่เนี่ย 1,000 บาทถ้วนหน้าจะเพิ่มขึ้นมาเป็นประมาณ 170,000 ถึง 180,000 ล้านบาท ยังอยู่ในวิสัยที่ถ้าหากว่าจะกระเบียดกระเสียนกันจริงๆน่าจะยังพอไหวแต่คงต้องดูความเห็นจากสำนักงบนี่คือแค่ 1,000 บาทนะครับถ้า 3,000 บาท ก็ลองคูณ 3 เข้าไป 1,000 บาทใช้เงิน 180,000 3,000 บาทนะครับ8 3 24 500,000 กว่าล้านเกือบ600,000 ล้าน ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีเงินถุงเงินถังผมไม่ขัดข้องเลยอย่างที่เรียนอย่าว่าแต่ 3,000 เลย 10,000 บาทผมก็อยากจะให้แต่วันนี้เรามีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณฉะนั้นเนี่ยถ้าให้ 3,000 บาทไปแล้วมันไปก่อปัญหาให้เกิดขึ้นในวงอื่นที่จะต้องใช้งบประมาณเนี่ยผมคิดว่าเราไปทีละขั้นตอนน่าจะดีกว่าในอนาคตไม่แปลกใจครับถ้าหากว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจดีขึ้นแล้วมีเงินงบประมาณเพียงพอที่จะให้ได้ 3,000 บาทพม.เราเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งเลยแม้แต่วันนี้เราก็เห็นด้วยแต่ปัญหามันคือว่าเรายังมีรายรับไม่พอที่จะมา support รายจ่ายที่จะเกิดขึ้น
ตอนนี้ความคืบหน้า1,000 บาทถ้วนหน้าตอนนี้อยู่เท่าไหร่แล้วครับ
ในขณะนี้ทางท่านรองนายกรัฐมนตรีท่านพีรพันธ์นะครับได้ ส่งเรื่องเข้าไปที่ครม.แล้วอยู่ในขั้นตอนที่ทางครม.นั้นเนี่ยจะขอความเห็นประกอบจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมบัญชีกลางสำนักงบประมาณรวมไปถึงกระทรวงการคลังคงต้องรอดูว่า งบประมาณประมาณ 180,000 ล้านนั้นเนี่ยจะสามารถบริหารจัดการได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เบื้องต้นคาดว่าถ้าไม่ติดขัดอะไรเนี่ยสามารถ เริ่มได้เมื่อไหร่ครับ1,000บาท
คือถ้าไม่ติด
ครับ
นะครับเราเสนองบประมาณปี 69 นะครับก็คือ 1 ตุลาเนี้ยถ้าไม่ติดอะไรแต่ต้องเรียนว่าอย่าเพิ่งไปลงข่าวว่า 1 ตุลา 69 พี่น้องผู้สูงอายุจะได้ 1,000 บาทถ้วนหน้าโดยกระทรวงพม.เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ
ส่วนการมอบเงินค่ะเหมือนเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุกระทรวงพมมีแนวทางหรือมีโครงการอะไร
มอบเงินอะไรนะคะ
ส่วนการแจกเงินนะคะให้เงินเป็นรายเดือนเนี่ยค่ะ กระทรวงมีโครงการอื่นๆที่เข้ามาเสริม
มีครับเรามีการเสริมรายได้เสริมอาชีพให้กับผู้สูงอายุนะครับเพราะว่าจริงๆวันนี้เนี่ยผู้สูงอายุส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะครับยังมีทั้งกำลังกายมีทั้งกำลังสมองในการที่จะสามารถทำงานหารายได้อยู่ฟังดู บางคนอาจจะบอกเอ๊ะมันไปทรมานผู้สูงอายุหรือเปล่าจับเขาไปทำงานแต่ในทางกลับกันนะครับการที่ให้ผู้สูงอายุเข้ามาอยู่ใน วงเขาเรียกว่าวงของการทำงานอยู่นั้นเนี่ยทำให้ท่านกระฉับกระเฉงขึ้นทำให้ท่านได้ใช้สมองได้ใช้ความคิดอยู่นั้นเนี่ยมันจะชะลอความเสื่อมของไม่ว่าจะเป็นสมองหรือร่างกาย นะครับและที่สำคัญเนี่ยนอกจากการที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยดูแลตัวเองแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีโครงการนักบริบาลและพิทักษ์สิทธิผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราจะอบรมของกระทรวงเนี่ยประมาณ250 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ให้เจ้าหน้าที่นักบริบาลผู้สูงอายุเนี่ยเข้าไปดูแลผู้สูงอายุในแต่ละชุมชนได้ซึ่งนักบริบาลผู้สูงอายุที่เรา อบรมเนี่ยไม่ใช่ทำฟรีนะครับเมื่อทำงานแล้วเนี่ยจะได้ค่าตอบแทนเดือนละ 10,000 บาท ทำให้คนรุ่นใหม่สามารถเข้าใจได้ว่าการดูแลผู้สูงอายุมันไม่ใช่งานการกุศลอย่างเดียวมันมีรายได้มันสามารถดูแลตัวเองได้และผู้สูงอายุเองก็จะได้อุ่นใจนะครับว่ามีคนในชุมชนเนี่ยเป็นนักบริบาลผู้สูงอายุดูแลผู้สูงอายุด้วยดังนั้นเนี่ยการที่จะดูแลผู้สูงอายุจะต้องประกอบไปด้วยการเสริมศักยภาพของตัวผู้สูงอายุเองและทำให้คนรอบข้างของผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นนักบริบาลหรือครอบครัวอุปถัมภ์เนี่ยเป็นสภาวะแวดล้อมที่ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าเขายังมีคนดูแลอยู่เขายังมีคุณค่าอยู่นะครับแล้วก็การที่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยอยู่ในวังวนแห่งการทำงานอยู่เนี่ยนะครับกระฉับกระเฉงอยู่ไม่ใช่เป็นคนนั่งน้ำลายยืดไปวันๆเนี่ย เป็นการป้องกันไม่ให้ผู้สูงอายุเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับเราเน้นการป้องกันมากกว่าแก้ไขเพราะว่าทุกวันนี้ค่ารักษาพยาบาลแต่ละปีแต่ละปีที่ประเทศไทยใช้กับผู้สูงอายุเนี่ยหลายแสนล้านเหลือเกินดังนั้นการช่วยให้ผู้สูงอายุได้ทำงานและยังแอคทีฟอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นการลดภาระนะครับลดทางด้านงบประมาณเกี่ยวกับการสาธารณสุขรักษาพยาบาลด้วยนะครับ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมเป็นความชัดเจนจากคุณวราวุฒิศิลปอาชาที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ แล้วก็ข่าวดีสำหรับการเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นเยียวยากลุ่มเปราะบางนะคะ คลิปนี้นันลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ